นักเรียนชื่อเกมอะไรครับ
เกมหลากหลายแนว
เกมหลากหลายแนวเนาะบนกระดานมีเลข1ถึงเท่าไหร่
13
13เดี๋ยวจะแบ่งทีมไว้ก่อนทีม A สีน้ำเงินนะทีม B สีแดง ทีม A สองแถบนี้ยกมือทีม A แถบนี้ทีม B ยกมือเอามือลงเวลาตอบช่วยกันตอบนะครับ วิธีการเล่นให้หนูบอก หมายเลขที่ว่าง เช่น ทีม A บอก12ไป11อย่างนี้ได้12ไป13อย่างนี้ได้12ไป9อย่างนี้ได้12ไป10อย่างนี้ได้แต่จะบอกว่า12ไป6อย่างนี้ไม่ได้ ข้ามไปไม่ได้นะครับ ทีม B เหมือนกันอย่างเงี้ย6ไป4ได้6ไป9ได้6ไป11ได้นะครับหรือจะ8ไป5อย่างนี้ก็ได้ นี่8ไป5คราวนี้จะชนะกันยังไงเห็นเส้นสีเหลืองไหม
เห็นค่ะ
เรียงตามเส้นสีเหลือง อาจจะเป็นแนวทะแยงอย่างเช่น ถ้าทีม B เรียงเป็นแนวทะแยงนี้ นะครับ ก็จะได้แต้มแต่ถ้ามีตัวขวางอยู่อย่างนี้ ก็ยังไม่ชนะนะ หรือ ทีม A อาจจะเรียงเป็นแนวตั้งนี้ก็ได้แต้มเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นแนวนี้ ตามเส้นสีเหลืองนะครับ
ของดองอยู่ข้างล่างเห็นไหม ใช่อยู่
อ้าวใครเข้าใจยกมือ เอามือลงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วยกันนะลูกแต่ละทีมนะ
ออมสินออมสินต้องทำนี้ก่อน
ต่อกันได้ใช่ไหมคะ
ก่อนเล่นเกมต้องทำนี้
ไม่ต้องเอาตรงกลาง
เขาถ่ายคลิปลง YouTube นะเว้ย
อ่ะทีม A เอาเลขอะไรลูก
เอเอา
เอา
เลข 10เฮ้ยเอเอาเลข 10เอา
เอา8
ทีม A เอาเลขอะไร
เลข 10เลข4ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ดูว่า
ใกล้เคียง
ตัวของหนูอยู่เลขไหนเราจะไปเลขไหน
เฮ้ยเอา11ดีกว่า
เดี๋ยวต้อง
เฮ้ยไม่ได้แค่นั้นสิ
อยู่แค่นั้น
9ไป11เหรอ
เดี๋ยวเราไม่ได้นะ
อ่ะ9ไป11
9 ไป 11
อ่ะ B ครับ
ไม่รู้
เอาสองเอา
ช่วยกันคิด
3
8
เอา2 ไป 4
8 2 ไป 4
2 ไป4
อ้าว
A
อ่ะ เอเอา5 ไป8 5 ไป8เอา5 ไป8
5ไป8 B
เอา7ไปหา13
7ไปเท่าไหร่นะ
7ไป13
7ไป13ไม่ได้ข้ามไม่ได้ มี10อยู่ตรงนี้
อ๋อ7ไป10
7ไป10นะ
โอ้แล้วเขาก็มา11เขาก็ลงมา 7 7ไป7
A
เอา8ไป7 8ไป7 8ไป7
ฮะ
8ไป7
8ไป7
อ่ะฮะ
B
ทำไมเพื่อนไม่ช่วยกันตอบเลยวะ
เอา10ไป8
10ไป
10ไป8
วางเหมือนเดิมวางไว้วาง
A
เอา6ไป5ได้
6ไป5ได้ไงลูก
6ไป5
เอาไม่ได้ค่ะ
อะไรลูก
11ไปหา12 11ไปหา12
11ไป12นะ
ค่ะ11ไป12
ตัดหน้าว่ะ
B
เอา4ไปหา2
4กับ2กันเขาเหรอ A
เอา7ไปหา1
อะไรนะ
7ไปหา1
7หา1
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ลูก
ไม่ได้
เอา7ไปหา5
อ่ะ7ไป5
ไป5
โอ้ย
B
เอา8ไปหา7เลย
เอา8
8ไปหา7
ใช่เพราะว่ามันจะได้มีที่วางน้อย
A
มันดับกันไปหมดแล้วเอา12ไปหา10
12ไปหา10
ไม่นะ
ไม่นะเราจะแพ้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
B อ่ะช่วยกันลูก B อ่ะเอาเลย
2
2ไปหา4
2ไปหา1
2ไปหา4
1 1
เอา1ก็ได้
เอาเชื่อเพื่อนนั่ง2ไปหา4
1
2ไปหา
1ดีกว่า
ได้ชนะ
ไม่ชนะ
A
10ไปหา12 10สลับไปสลับมา
10ไป12
ใช่
เอาไหม
ไม่
เอาแล้วเอาอะไรอ่ะ
5ไปหา2
5ไปหา2เอาไหม
5ไปหา2ก็ได้
5ไปหา2นะ
เราทุกที่ทุกทางเลยตอนนี้
B
เอา
โอ้ยหนักใจหนักใจ
7ไปหา12
7ไป12
ไป12ไปเพราะฉะนั้น
A
ไม่อยาก 10ไปหา
สิบไปหา 7
เอา
อะไรนะลูก
2 ไปหา 7 10ไปหา
10ไปหา 7
10ไปหา7
ค่ะ
เฮ้ย
B
ชนะ
12ไปหา 8เอ้ย
เฮ้ย เอา12ไปหา8 12ไปหา8
12ไป8
เอ้ย
เอาไหม
12
12ไปหา 10
เอา เอา
เฮ้ย12ไปหา8ไม่ได้สิมันข้าม10ไปอะลูกฮะ
12ไปหา10
12ไป 10นะ
12 ไปหา10เพราะว่าเขายังเหลือ5อีกมาเขาไป8 นาทีเดียวไม่ได้หรอก
เอา 12 ไป 10 A
เอา6ไป เอา 6ไปหา9
เอา 2ไปหา8
2ไปหา
2ไปไหนนะลูก
2ไปหา8ไม่ได้ติด 5 อยู่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้มัน
2ไปหา
5อยู่เอา6ไปหา9
อะไรนะ
2มาหา6ไปหา 12
6หา 9
6หา12
B เอา B ดูให้ดีนะ
เอา 10 10
B ดูให้ดีนะ
โอ้
10ไป
มันดัก
8
ที่ทุกทาง
8 10ไป8
ฮะ
10 ไป 8
4 ไป 5เอา4ไป5
แน่ใจ
เฮ้ย4ไป6เลยว่ะ
ตอบผิดแพ้นะดูดีๆ
4ไป6อ่ะ
เอาดูให้ดีตอบผิดแพ้นะ
เอาแต่ถ้าเขาเอา2ลงมา5
ตอบผิดแพ้แล้วนะ
เออมันจะต้องไป
เร็วๆเถอะ
เอา
เราชนะได้ 4ไป 6
เราสองทาง ใช่เราชนะได้สองทางนะ
4ไป6 4ไป6 ก่อน
4ไป 6
4ไป 6 ก่อน
4 ไป 6เดี๋ยวค่อยทำ
อะไรนะ
4ไป6
4ไป6
อ่าฮะ
เขามีตอนนี้
มีสองทางอย่างเขายังไงนะ
10มันจะดักเขาได้แล้วไม่งั้นเราก็เอา2ไปหา 5 2ไปหา5
เอ อะไรนะ
ไปหา12ไปหา5 2ไปหา
9ไปหา 12
9 ไปหา 12
อะไรนะ
ไหนเก้า
9ไปหา12
9ไปหา12
โอ้ชนะเย้
เกมเยอะได้ละ
เปิดมุมลืมไปต้องเปิดมุม
น่าจะ
อ่า
โควิด
โควิด
โควิดตรงกลาง
โอ้ยได้อยู่ เรามีทางทุกที่ทุกทางแต่
บอกแล้วให้เอา4ไปหา5
ไม่มีใครได้เก็บตั้งแต่เริ่มเกมหรอกเฮ้ยเฮ้ย
B
อย่าเอา4เอา4ไปหา2ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้
เราทีมเอ เฮ้ยเดี๋ยวเอา 5ไปหา1
เดี๋ยว 5หา
5 หา
อันนี้ตา
1
1
เรา
A
เดี๋ยว
เล่นขอบๆเอาไว้
เอาช่วยกันคิดลูก
9ไป
เราจะได้มีโอกาสมากขึ้น
เอา8ไป7เอ้ยไม่ได้8ไป
8
5 5 8ไป 5แล้วก็มา4
แปดเป็น5นะ
8ไป5 4
B
เอา10ไป13
10ไป13
โอ้โห
A
อย่าเอา4ออกเอา สี่ไป เอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเจ็ดไปหาแปดก็
เลือก
ก็ชนะ
เอเอาอะไรลูก
เออ เก้าไปหา11
9ไป11นะ
ที่เป็นความหวังที่สุดแล้ว
B
13ไป
เอาเฮ้ยเอา7ไปหา8
เอาเจ็ด
7กับ8
เอามันช่วยได้
A
ยังไม่ชนะมันต้องตามเส้นเหลือง
เอาห้าไปหาเจ็ดอ่ะ
5ไป7
ก็ยังไม่ชนะ
B
1หา2
หนึ่งหาสอง
B ลูก B B
1ไปหา2
1ไป2
หนึ่งไปสอง
โอ้ย
เอาเจ็ดเจ็ด
A
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
7ไป5
เจ็ดไปห้าใช่ เอาแปดไปเจ็ดเอาแปดไปเจ็ด
B 8ไป7
หนูดักตรงกลางไว้ก่อนเพราะว่า
A
สี่มันต้องลงมาตรงกลาง
2
เอา11ไปหา12
11 12
มัน
B
เอา2ขึ้นไป3 2ไป3
สองไป
2ไป3
นะ
A
เอาห้าไปแปดไม่ได้เอาห้าไปหนึ่งห้าไปหนึ่งเฮ้ยเราดีๆเดี๋ยวก็แพ้หรอก
เอาอะไรลูก
เอาสองไป10ก็ได้
ชนะแล้ว
ฮะ
สองไปเก้าสองไป
12ไป9
ต้อง12ไป
B
โอ้
เอา12 12 16เอาไม่ใช่เอา13ไปเอา13ไป12
13 12 A
เอ้ยเอาสี่ไปสองสี่ไปสอง
4ไป3
4ไป2
ดับแล้วอ่ะ
อยากได้นะ
12ไป10
12ไป10
เฮ้ยเดี๋ยว
12ไป10
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรอะไรเราแพ้
อยู่ออกเลย
ไม่มีใครช่วย
A
เอาสองไปสี่
2ไป4
มาแหละตายแน่แหละ
เราแพ้
เฮ้ยเราแพ้เราไม่สามารถไปได้เพราะว่าดักเราตรงสี่
B
ยัง
เอา
น้ำใจ
เอา10ไป12
10กลับไป12
ไป 12
10 กลับไป เออ เอาสี่ไปสอง
4ไป2 กลางอีกแล้ว
สี่ไป สอง อันนี้
B
เอาสามลงมาสี่
A
เอาสามไปหกสามไปหก
A B 3ไป6
สามไป
เราไม่เจอ
เอาเก้าไปแปดเอาเก้าไปแปดเก้าไปแปด
A เอาอะไร
เก้าไปแปดห้าไป
9
เก้า
แปด
ไป 8 ยังไงลูก
ไปแปดไม่ได้
เก้าไปแปดไม่ได้ต้อง 10
5 ไป 8
เก้าไปแปดไม่ได้
ห้าไปแปด
อ๋อเมื่อกี้นึกว่าเก้า
B
ไปดูดิดูดิ
มันดัก
มันดัก เอาเจ็ดไปหาหนึ่ง
เอา 12 ไปหา11
2ไป11
เฮ้ยเรารู้แล้วมันต้องดักเรา
นักเรียนถ้าเล่นเกมนี้แล้วถ่ายภาพหรือคลิปมาให้ครูต่องดูด้วยนะครับ